คือวันพระทุกวันพระ แต่ในวันนี้ในวันที่ห้าพฤษภาคม ก็ตรงกับวันฉัตรมงคล เราก็จะได้กล่าวคำถวาย ราชสดุดี สักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคลในวันนี้ และในวันนี้เราก็จะได้ ปฏิบัติธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ถือเป็นวันพิเศษในวันนี้ เราจะได้เริ่มกันในเวลา สิบแปดนาฬิกา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ
โฆ สังฆังนะมา มิ
อิเตมะ อิมินาสกาเรมังปูเชมะ อิมินาสกาปูเช มะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณสารเนนะสหปัญจศีลาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสหสีรักขณทายะ ติสีลานิยาจา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ตัสสะภะคะวะโตตังคัจฉามิ
สังฆังสรณ งคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัง
สรณังคัจฉามิ
ต ติยตติยัมปิธัมมังต
มิ
ติยัมปิสัง
มิ
ปานาติปาตา
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะเอสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินา
อารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุทังสมาธิยามิ
มุสาปะทังสมาธิยามิ
สุขสมาธิยามิ
สุราเมรยาปะทังสมาธิยามิ
อิปะปะทานิสีเลนะสีเลนะโภคสัมปสีเลนะนิพพุติงยันติตัสสะเย ระลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรคุณโยมพิรุณโตสุกลกลวัน ซึ่งเป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมผู้รักษาศีลแปดและผู้เข้าร่วมทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระมหามงคลสมัย วันฉัตรมงคล มวลพระสกนิกรชาวไทยทั้งชาติ ยิ่งประจักษ์แน่ชัดว่าพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงประกาศเป็นปฐมบรมราชโองการ เมื่อทรงรับพระบรมราชาภิเษกจะทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนั้น มีความหมายที่แฝงไว้ด้วยพลังอันไพศาล สามารถดลบันดาลให้ทุกแหล่งล่าเกษมสารเป็นบุญของทวยราษฎร์แน่แท้ ที่ได้อยู่ภายใต้ร่มพระบารมี แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ผู้รักษาศีลอุโบสถ และผู้ร่วมทำวัด สวดมนต์ปฏิบัติธรรม วัดป่าประดู่ พระอารามหลวง จังหวัดระยอง ต่างสำนึกในพระเมตตา พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาล ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานแก่ปวง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดมา จึงได้พร้อมใจกันมา ชุมนุมด้วยใจจงรักภักดี มั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทิตาธรรม ณ สถานที่นี้ เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชโลกาส ถวายพระพรชัยมงคล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขออัญเชิญพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ และเดชานุภาพแห่งพระสยาม เทวาธิราช ได้โปรดอภิบาล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงเป็นหลักชัยแห่งประเทศชาติ เป็นฉัตรทองปกป้องเสียนเกล้าแห่งเหล่าพระสกนิกร ทรงคุ้มครองแผ่นดินไว้มั่นคง ดำรงเอกราชตลอดกาลนิรันดร บรรดาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิทราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตรว่า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถให้บรรลุเป้าหมาย อุดมการณ์สร้างสรรค์แผ่นดินไทย ให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นปฏิบัติบูชา สนองพระมหากรุณาธิคุณอันล้ำเลิศ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีพระบรมราชาปณิธาน ในพระปฐมบรมราชโองการ ครั้นทรงรับพระบรมราชาภิเษก เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เหนือแผ่นดินไทย และจะพยายามจนสุดกำลังความสามารถที่จะพัฒนาตนเอง ครอบครัว หมู่บ้าน ชุมชน และประเทศชาติ ให้ดำเนินไปตามแนวแห่งพระบรมราชปณิธานตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ยันโต โพธิยามุเร สักยานังนันทิวัตโน เอว